สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มา มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดความสวยความงามอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเซรั่มสูตรรักษาฝ้าเนาะจ้า เฮ็ดง่ายๆ สูตรง่ายๆ ผู้ใดสภาพผิวผู้ใดเข้ากับสูตรใดก็ให้เลือกเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ซึ่งข้อยก็พาเฮ็ดมาหลายสูตรเนาะจ้าเนาะ เลือกเอาแต่ว่าสภาพผิวแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ บางคนก็ถืกกับอันนี้ บางคนก็แพ้กับอันนี้จั่งซี้เนาะจ้าเนาะ โอเค มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเซรั่มง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ ส่วนผสมมีขิง ขิงเขาซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็แผลเป็นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็น้ำผึ้งเนาะจ้าเนาะ นี่ส่วนผสมเนาะจ้าเนาะ น้ำผึ้งเขาก็ให้ความชุ่มชื้นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ เจลว่านหางจระเข้ ผู้ใดสิมีแบบหางจระเข้สดๆ หรือว่าไผบ่มีก็ให้ใส่เจลแบบสำเร็จรูปก็ได้เด้อจ้าเด้อ แต่ผู้ใดคันสิใส่เจลสำเร็จรูป ก็ขอแนะนำว่าให้ใส่แบบที่มีเปอร์เซ็นต์เจลหลายๆ เด้อจ้าเด้อ อย่าพยายามให้มันมีเจลน้อยเปอร์เซ็นต์จั่งซี้แหมจ้า ถ้าผู้ใดมีเจลสดก็สามารถเอาไปลอก ลอกเอาเจลมันแล้วก็ไปปั้น ปั้นให้ละเอียดมาผสมได้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างเจลสำเร็จรูปกับเจลว่านหางจระเข้สดๆ มันแตกต่างกันจั่งใดติจ้า แตกต่างกันตรงที่ว่า เจลตัวนี้เฮาสามารถเก็บไว้ได้โดนกว่าเนาะจ้าเนาะ ซึ่งคันเฮาเฮ็ดครีมมาแล้วเนาะจ้าเนาะ ครีมตัวนี้ เซรั่มตัวนี้เฮาเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ 20 มื้อถึงเดือนหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เข้าในตู้เย็น ในอุณหภูมิของตู้เย็นเนาะจ้าเนาะ แต่ถ้าเป็นเจลหางจระเข้สด เขาสิเก็บบ่ค่อยได้โดนเนาะจ้าเนาะ เฮาต้องเอาไปอุ่นไฟ ไปฆ่าเชื้อ ไปเฮ็ดหยังหลายขั้นตอนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าคันสะดวกก็ใส่เจลตัวนี้เนาะจ้าเนาะ มา โอเค เฮามาเริ่มเฮ็ดกันเนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิเอาขิงไปปอกเปลือกแล้วก็มาขูดเอาแต่น้ำมันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวขอเวลาปอกเปลือกก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้า ขิง เอาไปปอกเปลือกออกมาแล้วเนาะจ้าเนาะ ซึ่งขิงนี่เนาะจ้าเนาะ มีหลายๆ แบรนด์ที่เขาเอาไปเฮ็ดเป็นครีม เป็นสบู่ เฮ็ดได้หลายๆ อย่างเนาะจ้าเนาะ ขิงเนี่ยประโยชน์ของเขามากมายเลยเนาะจ้าเนาะ แล้วเฮาก็มาขูดจ้ะ มาขูดแบบเนี้ยจ้ะ นี่ นี่ ขูดเอาแต่เนื้อเขาสิ แล้วก็มากรองเอาน้ำ ขอเวลาขูดเนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้า ขิง ขิงที่เฮาไปขูดเอาแต่น้ำมันเนาะจ้า ขูดแล้วเขาสิออกมาเป็นน้ำเองเลยนะจ้าเนาะ บัดนี้เฮามาผสมเนาะจ้าเนาะ ขิงใส่อยู่ที่ 1 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ นี่ก็สิได้ 1 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ ส่วนผสมแล้วแต่ไผสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเด้อจ้า เฮาเฮ็ดหลายเฮาก็สามารถเพิ่มส่วนผสมได้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็เจลหางจระเข้เนี่ยเฮาสิใส่อยู่ที่ 2-3 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ เจลเนาะจ้าเนาะ นี่ โอ้ ข่อยคือบีบยากแต่พี่น้อง ของข่อยมันขวดใหญ่ไหมจ้า นี่ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา 3 ช้อนชา คันมันเหลวเราก็สามารถเพิ่มเจลได้เด้อจ้าเด้อ ซึ่งเจลหางจระเข้บ่ให้พิษให้ภัยกับผิวเฮาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา
Io
โอ้ยเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องนี่ น้ำผึ้งเนี่ยเขาใส่ให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเขามากๆเลยเนาะจ้าเนาะนี่น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา แค่นี้ละจ้าส่วนผสมง่ายๆจ้าเฮ็ดง่ายๆเอาก็คนให้เข้ากันเนาะจ้าเนาะนี่ คันถ้าหากว่ามันเหลวเราสามารถเติมว่านหางจระเข้เข้าไปได้อีกเด้อจ้าเด้อนี่ ซึ่งสูตรนี้ใส่ดีมากๆเด้อจ้าเด้อมีคนก็ใส่แล้วก็ใส่ดีเขาก็แนะนำมาอยากให้เฮ็ดอยากให้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันจังซี่เนาะจ้าเนาะนี่ นี่จ้านี่ นี่เฮ็ดออกมาแล้วเนื้อครีมเขาก็สิเนียนแบบนี้ล่ะจ้านี่นี่ นี่เห็นบ่จ้าโอ้อยากให้พวกเจ้าเห็นเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ ซึ่งครีมสูตรนี้ทาได้ทั้งเช้า ทั้งเย็นเนาะจ้าเนาะเซรั่มสูตรนี้เนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้าครีมเขาเฮ็ดออกมาแล้วเนาะจ้าเนาะเขาก็จะเป็นเนื้อออกมาประมาณ สีเหลืองๆแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่ สามารถใส่ได้ทั้งกลางวัน เช้ากลางวันเย็นเลยเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเป็นครีมกลางวันครีมกลางคืนได้เลยเนาะจ้าเนาะเวลาเขามาทาเขาก็ทาเข้าไปในหน้าเขาเลยจ้ะนี่ นี่ ทานอนได้เป็นปกติ ถ้าทายามมื้อเช้าเขาก็ทาเป็นปกติก็ใส่ครีมบำรุงผิวแต่งหน้าได้ตามปกติเด้อจ้าเด้อ เฮาใส่น้ำผึ้งเข้าไปเฮาคิดว่ามันสิเหนียวหนุนๆหนาๆบ่เหนียวเด้อจ้าเด้อซัก ซึมซับซึมเร็วพี่น้องสิเกลหางจระเข้เนาะจ้าเนาะเขาพาซึมเร็วจ้า บางคนก็สิมีความรู้สึกว่า แสบหน้าจี๊ดๆเพราะหยังเพราะว่า น้ำขิงเนาะจ้าเนาะแต่สำหรับข่อยข่อยบ่แสบเด้อจ้าเด้อข่อยทาให้เบิ่งเด้อจ้าข่อยบ่ได้จกตาเด้อจ้าข่อยทาอีหลีข่อยใส่อีหลีเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดใส่ เฮ็ดประจำใส่ประจำเด้อจ้า ฝ้าหายแน่นอนจ้าฝ้าผู้ใดเฮ็ดใส่ประจำเนาะจ้าเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดใส่ทีเดียวมื้อสองมื้อแล้วแล้วเลยมันบ่หายเด้อจ้าฝ้าเพราะว่าฝ้าเนี่ยเขาอยู่นำเฮามาตั้งแต่โดนตั้งแต่ดีแม่นบ่จ้าเพราะว่าเฮามาใส่นี่ มันเป็นครีมที่เรา DIY ขึ้นมาเนาะจ้าเนาะเฮาบ่ได้มีส่วนผสมสารกัดให้หน้าขาวเฮ็ดให้ใส่สารกันบูดสารสเตียรอยด์อันนั้นอันนี้เฮาบ่ได้ใส่เนาะจ้าเนาะเฮาใส่ส่วนผสมตามที่เห็นเท่าที่เฮาเห็นพาเฮ็ดให้เห็นทุกขั้นทุกตอนจังซี่เนาะจ้าเนาะของพวกนี้มันก็ต้องใส่เวลาแม่นบ่จ้า เฮาใส่เวลาคันหายก็หายเลยหายขาดเนาะจ้าเนาะบ่แม่นว่าหายเดี๋ยวก็กลับมาอีกคือเฮาไปใส่ครีมพวกโรคหน้ากัดหน้าหยังประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อ ไผมักสูตรใดก็เลือกเฮ็ดเลือกใช้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ หาแต่มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ เนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้า ไผเข้ามาแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กันแน่เนาะจ้าเนาะ เพื่อคลิปนี้มีประโยชน์กับหมู่กับพวกต่อไปเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าจ้า สุผู้สุคน แล้วคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะ